บ่ไรบ่ไร
นี่คอนวอย
เสียตัวเองเหรอ
เออเนาะรถรถขี่รถกายซองเบิ่งคือว่าเห็นแต่ผู้เดียว
นำก็ได้
เอาผีนะมา
มาแม่ตา มา
มา
มาเบิดแถมาลูกกับหลานนำกัน
มาถามมา มาถ้าผู้ชายถ้าบุญตามาติดู
ตามามา
มาตีจะนั่งหน่อยมาทานแม่จันตีจะนั่งหน่อยนั่งหน่อย
มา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 
เออ เออคนงามเห็นแต่ใน
มาใจ
โทรศัพท์
หนึ่งสองดีครับผมที่
ทั้งขางเนี่ยสั้น สวัสดีครับผมแบก ผมแบก สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกืออืม คือตอนนี้ก็อ่าถ้าใครติดตามผมอยู่ใน Facebook ก็น่าจะรู้นะท่านผู้ชมเพราะว่าผมโพสต์อ่ามือสองสามมื้อก่อน สองสามมื้อก่อนผมโพสต์ว่าจะไปช่วยไปช่วยไอ้ตุ้ยเนาะ ไปช่วยไอ้ตุ้ยที่เราถือจับ แต่กับบูฮู้ว่าเราถือหรือว่าเราผิดแต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบน้ำใจแบบเขาเห็นแล้วเขาแบบ อีต้นสงสารเรานะท่านผู้ชมอืมอีต้นสงสารก็เลยแบบอยากไปช่วย เราผิดกับตำรวจนั่นนี่แหละแต่ว่าล่าสุดเราก็ เขาคุกแต่กับบูฮู้ว่าเราผิดหรือเราถืออันนี้เขาก็ไม่สนนะท่านผู้ชมบ่สนเรื่องนี้เขาจะบ่สนเขาจะสนแต่ว่าเออเขาเห็นครอบครัวเราแบบ ขาดเคินอืมขาดเคินแบบ พวกเป็นเขาเป็นแบบพวกนั่นนี่อาหารแต่ตอนนี้พวกผมก็กำลังอ่า จะไปช่วยแล้วนะท่านผู้ชมมันอาจจะโบราณ จะโบราณเลยแหละแต่ว่า มันเป็นน้ำใจจากเฮาเนาะมาจากปากเซเห็นเอกสาร เพื่อจะไปหาลาวอืม อยู่ใช่เกาะทางคบอยู่บ้านทางคบเนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปจำปาสัก
พนักงานเราเห็นที่ถ่ายคลิปที่โต๊ะไป
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไป ทางคบ ไปเฮือนเมียแล้วเนาะ ก็เฮือนเราหั่นแหละ แต่ว่าไปไปไปเบิ่งพร้อมกันนะท่านผู้ชมว่ามันสิเป็นจะได้สภาพเพื่อนเรา เขาจะแหวซื้อเขาแล้วก็เป็นซื้อแบบอาหารแล้วก็มอบเงินจำนวนหนึ่งให้เราเนาะ มอบเงินจำนวนหนึ่งให้เรา มันอาจจะบ่หลายแต่ว่ามันก็แบบเออเขาตั้งใจให้เต็มใจให้เนาะ ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็อ่าใกล้จะฮอด ใกล้จะฮอดบ้านแล้วเนาะทางครบแต่ว่าเขาจะโทรหาอีกผู้หนึ่งเพราะว่าเขาติดต่อ ไว้อีกกับผู้หนึ่งนะท่านผู้ชมอืม ว่าเฮือนเราอยู่ไสเพราะเขาบ่ฮู้ อันนี้อ่าเฮือนเรา ห่างจาก อ่าตัวเมืองที่ผมอยู่ก็ประมาณสี่สิบกว่ากิโลนะท่านผู้ชม ประมาณสี่สิบกว่ากิโล ตอนนี้ก็จะไปเฮือนเราไปเฮือนเราเปิดว่า เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะอืม ท่านผู้ชมคือตอนนี้เฮาก็อ่ามาซื้อข้าวก่อนนะ มาซื้อข้าวก่อนนะอาหารหลักๆของคนน่าจะแม่นข้าวเขาจะเลือกซื้อข้าวคนส่วนหลายจะเป็นแบบอ่าบริจาคเป็นพวกแบบเป็นหมี่เป็นหยังไปแต่ว่าผมจะเลือกบริจาคข้าวแล้วก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งนะท่านผู้ชม ซื้อข้าวที่โรงสีเลยนะท่านผู้ชม ฮะ เนี่ย เปิดลงนอกนะ ข้าวอ่าร้อยกิโลนะท่านผู้ชมอืม ข้าวร้อยกิโล
ข้าวเหนียวข้าวเจ้าหรือว่าจะได้
ข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
มีสองอย่าง
แสน
เท่าไหร่
สอบสามแสนหกแสนหน่อย
หกแสน เนี่ยเจ็ดแสนมาใส่อีกก่อน
หกแสนหมด
หกแสน ไป เดี๋ยวไปนำหาอ่าเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะท่านผู้ชม ไหนดูวะ ตอนนี้ก็มาฮอดอ่าเพื่อนเราแล้วเนาะท่านผู้ชม ผมมาแท้ผมบอกแล้ว ถ้ารถผมตกน้องนี่ใครจะรับผิดชอบ
จอดที่ อยู่นี่ก็ได้นะเสีย
คือสิเจือนลงเนี่ยเว้ย
อยู่นี่แหละอยู่นี่
บวิดบวิดเว้ย
บวิดบวิดจอดนี่แหละ
บ่เฮ็ดดอก เสียงหลาย
ถอยขึ้นก่อนที่ชนะมันตันทางเขา
มันนะขาบทางเพื่อนเราเองค่อยสิออกออกเขาจึงว่าคนข้าวเดียวนี่
อันนี้ก็แม่นลูกสาวไอ้ตุ้ยเนาะ
หนึ่งสอง
บ่แม่น
หนึ่ง สี่ห้า
เรามาส่งลูกสาวไอ้ตุ้ยเนาะมาส่งหาพ่อแล้ว
หกเจ็ดแปดเก้า
พอดีงาม
ที่เหลือนี่
อันนี้ผู้นี้ก็แม่นเมียไอ้ตุ้ยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโบยดำเท่าแอดเลี้ยงกินเลย
เอาไรอยู่บ่
บ่ได้นะจะบ่ได้
เอาบ่ได้ก็เอาบ่ได้กับป้าวันนี้บ่เป็นหยัง
จอดจอดนี่ก็ได้ที่นอกข้าวเดียว
เฮ้ยเราใช้อยู่ไหนนี่บ่
เด้เพื่อนเด้
บ่เป็นหยังไม่เฒ่าย่างซำนี้ได้
ตอนนี้ก็เตรียมเงินไปให้อ่าให้เราหนึ่งล้านนะท่านผู้ชม หนึ่งล้านอันนี้เป็นปัจจัย จากผม หนึ่งล้านแล้วก็เข่าร้อยกิโล มันอาจจะโบหลายสำหรับ ไพ่หลายๆคน สำหรับคนรวยมันจะโบหลาย
โอ้ยต่ำเนี่ย นี่เลย
ดีม ใช่เลยเพื่อนเราลองได้ปะ
โทรศัพท์หาบ่เห็นว่าเราเขาเมื่อในเมืองวงหนึงนี่ว่า
น่าจะไปเบิ่งเพื่อนเราก่อนนะท่านผู้ชม น่าจะไปเบิ่งเพื่อนเราก่อน ว่าข่อยก็ซื้อเขามาให้ได้นี่ พี่แมนอ่าเพื่อนไอ้ตุ้ย
มีไอ้ตุ้ยว่าเสียไร
ฮะ
นั่งอยู่รถ หยอกหยอก
เรื่องเรื่องมันเฉาใช่มันลิ้นหมุก อ่าบ่มีพายุว่าใส่เพื่อนเรานี่
ใจลูกสาวเอาเขาเมื่อในเมือง
มีแต่ลูกสาวแล้วบ่บ่เห็นเราซั่นนะ
เด็ก
ลูกสาวจะคนน่ะสี่คนบ่
มันจะทำลูกลูกสี่คนหัน ผู้หนึ่งหันผู้หนึ่ง
นี่ก็แม่นบ่นี่
บัดอันนี้บ่มีไผฮู้บ่ว่าเรามื้อใดว่าเราออกมา
หันก็แมน ก็บ่จักคือกันเขาตัดสินมื้อนี้สิว่าจังได๋ได้ก็บ่จักมีแต่ มาเด้อหมอ
ฮะอันนั้นฮะอันนั้นผู้ย่อเขา
โอ้ยเด้
เสือขาวเปื้ออะไร
โอ้ย
ดี <laughs> คืออีดอกจ้ะ
ได้ได้คุยกันได้ได้
แล้วน้องหอมาลงเจ้าจะพาผัว
ใช่แล้วเราได้เห็นนะบ่
ท่านแต่ว่าแล้วก็บ่ท่านไปอยู่โอ้กำลังสิไป เพราะว่าเขา
นี่ก็แม่นเพื่อนไอ้ตุ้ย
บ่มีตังค์บ่มีตังค์
เนี่ยอะไรนะ
บ่มีตังค์นางเด้อ
โอ้ยืนเอาก็ได้สบาย
โอ้สบายสบาย
แม่ลูกโก
สบายดี
ไปดี
โอ้ยผู้สาวงามเว้ยเห็นแต่ในโทรศัพท์
สบายดี แม่นเมียไอ้ตุ้ยเนาะ
คือแม่เนาะ คือแม่
ไปเว้ยไปย่ออันนั้นมาให้เรา
เดี๋ยวเมื่อยมึงบ่มีบนนางเลยนี่ลูกตาเอ้ย
ไปดิ
จักสีนเด้ จักสีใหญ่
นี่สามคนหนึ่งสองไปใส่คนหนึ่ง
ใช่หรือบ่
มึงสิย่ออะไรถูกบ่ดิม
โอ้ยกาแฟพอกูย่อมาโตนแล้วจ้ะ
เชียร์กาแฟอีกเลย
ผู้นี้แต่ว่าลูกแฝด
ด้วยแม่นเลย
บัด
โอ้มีแฝดอีกเนาะ
นี่ได้แฝดออกออกสาม
ได้แฝด
แฝดอีก
เทื่อได้สี่คน
ออกสามเทื่อที่สี่คน
แม่นหัวปีถ่ายปี
เอาออกจากได้สามเทื่อสี่คน
กำไรเนาะ
เออ
อ้าวผู้ผู้ผู้ออกผู้ที่สามผู้ที่แฝด
ผู้ที่สามสมิธกับผู้ชาย
โอ้ เอา
ผู้ที่สองกับผู้หญิงผู้ที่สามนี่ก็แฝดเฮียนของบ่ล่ะ
ปหนึ่ง
โรงเรียนคนหนึ่ง
คนหนึ่งบัดเอื้อนี่ก็เป็นครูสอนแม่นบ่ตามที่เห็น
แม่น
ครูสอนสอนประถมบ่
แล้วก็ยายสอนประถม
สอนประถมสอนน่ะปสอง
สอนประถม
แล้วก็ย้ายมาเตลอนตลาปีนี้นี่เขามาสอนอยู่บ้าน
เดี๋ยวเขาก็มาขอมาแต่ แต่ละปีก็สอนอยู่ดอนตะดา
โอ้
บ่มีตังค์เนาะนะอยู่ไกลๆมีตังค์บ่ลูก
ตอนนี้
บ่มีตังค์เลยนี่
แต่เบิ่งคนย่อเขา
นี่นี่
คนวอยภาคสองบ่วะ
โอ้
อันไหนมันเบิ่งฮะ
เอามันลงแล้วนะ
เฮาสิย่ออยู่เนาะแต่ว่าเฮาย่อบ่ได้เฮาเจ็บเจ็บบ่าเจ็บบ่า โอ้โหเกินคลิปนี้มึงต้องมาแล้วดิมเปิดหน้าเปิดหน้าให้เขาจื้อ
เปิดหน้าดิ
คลิปนี้มึงต้องมาแล้วดิม
เปิดหน้าก่อน
บ่ไรบ่ไร
นี่คอนวอย
เซฟตัวเองใช่ไหม
เออเนาะ
ตั้งเลยตั้งเลย
ตอนตอนขี่รถกายซองเบิ่งคือว่าเห็นแต่ผู้เดียว
ฮะ
แม่ว่าแม่นอยู่บ่แม่วะ
เอา มึงสิเรียนได้อีกบ่โอ้อีกเนาะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะถ่ายกันเลยปิดก่อน
ใส่ตู้ใส่อย่าฝ่ามา
จะไปหอดแล้วบ่
ตอนนี้ก็อ่ามอบเข้าไปแล้วนะท่านผู้ชม
ไป ไปหอดแล้วแต่ว่ามานี่เพราะว่า
ร้อยกิโล แล้วก็สิมอบเงินอีกจำนวนหนึ่งเนาะ
รถมันก็อันนี้แน่มัน
อย่าเคลียร์ขี้ดินที่ลูกอย่าเคลียร์ขี้ดินที่มัน
นั่งดีๆเบิ่งเบิ่ง
ทางเดินมา
ใช่เลยบอดิเลื่อนมา
หืมเอ๊ะถ่ายเมื่อมายืนถ่ายรูปเนี่ยนี่คือเงินที่จากนอกเองแหละ
อ่าโบกออกก่อนบ่แพ้พ่อได้เห็นหน้า
ล้านหนึ่ง
เดี๋ยวสิว่า
เออขอแต่ข้างหันเด้
เออกดออกโลดมันเป็นหยังดอก
อ
เออเอาลูกลูกมาถ่ายนำก็ได้
เออ
มาพี่นะมามามา
มาแม่ตามา
มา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 ถามหันมา
มาเบิดหันแดะมาลูกกับหลานน้ำกา
มาถาผู้ชายถาบุญตามาตีดู
บุญตามามา
มาตีจะนั่งหน่อยมาทานแม่จันตีจะนั่งหน่อยนั่งหน่อยคน
บุญตา
มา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 
สวย
แม่จะบีบบิว
เออเออคนงามเห็นแต่ใน
ฮะใจ
โทรศัพท์
หนึ่งสองดีครับบอกดิ
ทั้งขางเนี่ยสั้น
จะมีจะมาแต่เหือ
กูก็มันเป็นก้อนวอยเป็นในตัวนั่น
อืม
บ่เห็นไปดีน้องกัน
บ่ได้ไปเสียมาสิได้อยู่ติเฮือนนอนอยู่หั่นเด้ ใจได้ได้ให้รับไม่ด้วยเด้อ
สาธุ
ถ่ายกูหน่อยดิกูก็จะถ่ายคือกัน
อืม
อ่ะ
เออทายก็เอาผ้าออก
โว้ยบ่จับ
มา
ก่อนจะเห็นหน้า
ก็ได้ เอาพาออกด้วยเจียว
เออเป็นยังดอกอยู่นี่อยู่นี่อยู่บ้านนี่ท่านมีไผติดพ่อคน
เออมามามาถ่ายนำกันเด้อ กูมันนั่งยืดแสนไปหมดที่
อันอยู่ไสก็ได้
มีคนมาแต่ไทยอยู่บ่แม่นไง
บ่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 
นี่พวกเฮาดิ
หนึ่งสองสาม
อยู่แต่ทงไห้ทงหน้ากินกบกินเขียดตามต้นน้ำบด
ถ่ายบ่จ้ะ
ถ่ายที่ไป
นี่ถ่ายให้ยืนกล้องไป
มามาพี่อันเนี้ย
โอ้ย
เอาถ่ายให้มัน
มาดีมา
สิเถือก่อน
นี่ก็คือบรรยากาศแล้วนะท่านผู้ชมข้าวร้อยกิโลอาจจะบ่หลาย
โอเค
มันเห็นกูบ่
เห็นกันเนี่ย
เห็นเนาะ
เมื่อกี้เขาถ่ายเสียง
แซกเขา
ฮะ
มึงมาเสียงเกาะเลยถ่าย
เสียงสิ
เออเห็นเบิร์ดอยู่
แม่น
แล้วนะครับบัดนี้
นี่ก็คือครัวเนาะ
เพราะว่าอันนี้นี่แหละผักอันนี้นี่บางครั้งก็มีมาบางครั้งก็บ่มี
อ้ายต้องเฮ็ดหยังเนี่ย
อายบ่ก็ได้ได้ทุกอย่าง
<laughs>
อือตีผ้าแหน่ ขวดพระ
ตีผ้า ควัดผ้า
แม่น
มันโดดเฮ็ดผ้าเฮ็ดผ้ามันโดดจักผ้าหยังเนาะ
ตีผ้าก็ตี
ตีผ้าควัดผ้า
ขวดพระ
อ๋อมันสองอย่างว่าซั่นซะ
ก็ ผ้าใช้นี่แหละบัดนี้ก็ผ้าที่อยู่ในวัดในวาเพิ่นหั้นเดะ
เพราะว่า ของว่า
อ๋อ
ถ้าว่ามีงานก็เพิ่นสั่งก็ได้เฮ็ดให้ เอาตั้งแต่ผู้ว่าเพิ่นสิมาเฮ็ดไม้อิหยังก็อย่าหินก็เฮ็ด
แกะสลักผ้าเนาะ
แม่น
ไม่ดีแกสลักของ
อะไรนี่เนาะ
คันว่าอันนี้เรือนชานเพิ่นก็อันนี้อยู่ดอก ก็เฮ็ดได้เฮ็ดเป็น
โอ้ แบบ ก่อสร้างซั่นนี่บ่
แม่นก่อสร้าง ก็แม่นเพิ่นเฮ็ดกับ อ้าวอิหยังแหละมีอ้ายเอื้อน้องแหละช่วยกัน
โอ
แต่ผู้ชายเพิ่นแต่ว่าเงินมันก็บ่พออันแหละ
้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเลยเพื่อนนี่
<laughs> อิงตามอิงตามมันก็ บ่กุ้มกิน
มีความโศกหายมันกำลังสิมีความโศกดีอยู่
อืม
แล้วช่วงนี้เพิ่นก็งานบ่เข้าบ่ได้เฮ็ดอิหยัง
แล้วน้อยก็ได้ขั้นใหม่ดอกรถ ได้ยังอีกที่ขั้นใหม่
นี่ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแต่ก่อนก็สานก็ตีมหั้นแหละบัดนี้มันพยาธิเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นก็งด
อืม
ผ้าที่เราตียังอยู่บ่มีบ่ เดี๋ยวนี้
บ่บ่มี
แต่คิดว่ามีไปซื้อไปจากดวง
บ่ซื้อแน่เลย
อยู่กันเอามีดอันนั้นซอยอยู่
<laughs> มีจนมุนเบิดกูฟันอันนั้นเฮ็ดไก่คั่วเป็ดกูว่า
บ่เพราะว่าเพราะว่าถ้าถ้าว่ามีผู้สั่งแม่นเลาก็ไปเฮ็ด
อยู่
บ่แม่นบ่บ่บ่ค่อยสิว่าเฮ็ดมาไว้นะ
อ๋อ
ถ้าว่ามีผู้สั่งจั่งได้ไปเฮ็ด
ตีผ้าก็ตีนี่เหรอวะ
แม่นตีอยู่โคกอีโดน
โอ้
กายดอนตลาดไปหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอยู่หั้นเพิ่นมีเตาเดะพ่อรักเลามีเตา
โอ้
แต่ก่อนเลาอยู่เป็น อิหยังเอิ้นบ่าวนา ไปเป็นบ่าวนาเพิ่นแต่แต่ก่อนแต่บ่ทันอันนี้มาอยู่นำ
โอ้ไปถึงเฉย ท่านผู้ชมคือตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะบริจาคเงินไปให้อ่าไอ้ตุ้ย มันอาจจะเป็นอาจจะหน่อยเนาะสำหรับคนที่แบบมีเงินแต่ว่าสำหรับข่อยแล้วเออก็ถือว่า ข่อยให้สุดความสามารถที่ข่อยจะให้ได้เออ
อย่างนี้เอกสาร
เป็นข้าวสารร้อยกิโลแล้วก็เงินหนึ่งล้านกีบนะท่านผู้ชม
แม่ขึ้นมาเวียก เอาเอกสารตัวนั้นให้เขาเบิ่ง
ตอนนี้ก็มาเว
ปกติเขา
เฮือนเทจำปาสัก ใกล้จะแล้วแล้ว
เขาก็เฮ็ดเอกสารได้กวด
ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะท่านผู้ชม
เออเอาเฮ็ดเอกสาร
คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าขอบใจที่เบิ่งจนจบบ๊ายบาย